สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เจอกับสาวอุดรคือเก่าค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามที่มาต่อกัน <laughs> เมื่อกี้สาวอุดรซิมป่นเผ็ดเติบค่ะ ฮ้อน แมงวันก็สิหลาย มื้อนี้สาวอุดรได้ป่นค่ะ ป่นปลานิล นี่นะคะ เผ็ด ว่าสิใส่บ่เผ็ด ทีแรกมันบ่เผ็ด ต้มบักพริกสดใส่แม่นบ่ กับหอมกับกระเทียม แล้วก็มันบ่เผ็ดก็เลยเอาบักพริกผงใส่เผ็ด เสร็จแล้วสาวอุดรก็มีหมากลิ้นไหม้ค่ะ หมากลิ้นไหม้เพิ่นเผาแล้วแม่นบ่ เฮาก็แค่เอามาวอร์มซื่อๆ แล้วก็สาวอุดรก็จะมีหมากสะตอ หมากสะตออยู่ในถุง แบบนี้นะคะ แล้วก็สาวอุดรก็จะมีบักเขือ แล้วก็จะมีผัก นี่เลยนะคะ เฮาเก็บกินเอาอยู่ในนี่ล่ะ อยากกินหยังเก็บกินเอาค่ะ มาข้าวเหนียวติ๊บหนึ่ง ลูกสาวอุดรแล่นมาเมื่อกี้ มันไปเห่าเพิ่นนะ เพิ่นทำอิหยังอยู่หลังบ้านก็บ่รู้ ไอ้เจมส์กำลังซ่อมบ้านอยู่ โอ้ย ฮ้อน มาทุกคน กินข้าวแล้วสิไปตำบักหุ่งให้นางกิน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงแลง บ้านหนูมืด 3 ทุ่มเด้ 2 ทุ่มครึ่ง บ่แม่น 3 ทุ่มหรอก 2 ทุ่มครึ่งก็เริ่มมืดละ พี่เขา FC หนูบอกว่าสาวอุดรกินป่นให้พี่เบิ่งแหน่ ว้าย คำเขาเหีย ยังว่ากินมันอยู่ จบ ขม แซ่บๆ มัก หมากถั่ว ว่ามันยังมันสะอาดแล้ว ข้าวหลำ กระเทียม ผักคาดตอง ถาดหนูสะอาดด้วยเนี่ย หนูล้างหลายรอบแล้ว บ้างเถอะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามที่สาวอุดรลงวิดีโอต่อกัน อย่าแซวหนูเด้อ มันสิร่วง <laughs> มี FC แซวหนู มื้อนี้เป็นมื้อที่สองมาต่อกัน หนูบอกให้ไอ้เจมส์ฟัง FC แซวฉันว่าซั่น ไอ้ตือบอกว่า แสดงว่าเขาใส่ใจอยู่เด้เนี่ย เขาคือตาฮักแท้ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC ทุกคน โอ้ หลังมันยังหอนอีกเนี่ย ป่นกะเผ็ด ข้าวกะฮ้อน อากาศกะฮ้อน สาวอุดรได้มุมกล้องใหม่มื้อนี้ กระเทียม ผักตอ บ่ไงบ่ ทุกคนแนมบ่เห็น สุกี้อยู่ข้างใน กับชาบู เพิ่นอยากออกมาหนูบ่ให้ออกมา อยู่กับพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นซ่อมบ้าน อ้าว เสียให้ข่อยทุกคน โดนได้กินเทื่อนึง บ่หนึ่งคือกัน อุ้ย ฮ้อน จะค่อยกินข้างในจัง แต่ว่าไอ้เจมส์ตัดกระเบื้องแหม เสียงดัง กินบ่ได้คือเก่าล่ะ ข้างในเสียงมันดัง ซ่อมบ้านค่ะ มีเวลาอีกบ่กี่มื้อ คนก็ถาม สาวอุดรย้ายไปไส สาวอุดรสิย้ายไปฟลอริดา เป็นหยังคือย้าย เพราะว่าอากาศมันดีอะ อยู่นี่มันหนาว มันๆ ค่ะ รำคาญแมงวันนำหนูบ่ ช่วงนี้ตลาดบ้านอเมริกากำลังบูมเลย พอดี สั่งแมงวันเด้เนาะ มื้อนี้หลายคัก อ๋อ มีคนถามหนูว่า บ้านหลังเนี่ย บ้านแฟนหรือบ้านหนูวะ เออ บ่แม่นบ้านแฟนบ่ <laughs> บ่ บ่ค่ะ ครับ กินแซ่บเว้าไปนะคะทุกคน บางคนก็บ่มักสาวอุดรเว้าหลายว่าซั่นน่ะ บางคนก็บ่มักนั่น บางคนก็บ่มักนี่ โอ้ยเนาะ ตามไผบ่ทันดอกเด้อ หนูว่า จริง เป็นตัวเจ้าของดีกว่านะทุกคนเนาะ เฮาสิไปเปลี่ยนคนเพื่อเปลี่ยนเจ้าของเพื่อคนอื่นกันก็บ่ใช่ แต่ว่าบางทีบางอย่างเพิ่นตักเพิ่นเตือน เฮาก็สมควรที่จะรับฟัง บางทีเฮาอาจจะบ่รู้ตัวเจ้าของก็ได้เนาะ โอ้ แมงวันจ๋า บ้านหนูกับบ้านไอ้เจมส์ซื้อนำกัน หาเงินซอยกัน ก็มาดาวน์บ้านหลังนี้ สมัย สาวอุดรมาอยู่อเมริกาได้ 9 ปีแล้วค่ะ มาตั้งแต่ปี 2012 ตอนมาก็มาเฮ็ดงาน แรกๆ ก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดเล็บ ต่อก็อยู่กับแม่กับพ่อเจมส์ก่อน ก่อนสิย้ายออกมา เพราะว่าตอนบ้านมันหาซื้อยากอะนะ แบบเงินเฮาบ่ได้หลายจั่งซี้นะ เวลาเฮาไปประมูลหลังใด เขาเจ้าก็ประมูลขึ้นกว่า เขาเจ้าก็ได้ เฮาก็เสียไป บาดนี้ก็หาตั้งโดน บ้านหลังนี้กว่าจะได้ หมู่เจมส์อะเป็นนายหน้านะ นายหน้าขายบ้าน เขาเจ้าก็เลยแบบว่าซอย บาดนี้ซื้อนำกัน แต่ว่าโดยกฎหมายอเมริกาเนี่ย ถึงว่าจะเป็นบ้านฟงบ้านแฟน แต่ว่าหนูคิดว่าถ้าเป็นโดยกฎหมายอเมริกา ถ้าเฮาแต่งงานเกินกว่า 7 ปี หรือว่าอยู่นำกันแต่งงาน 7 ปี หรือว่า 10 ปีล่ะ ทรัพย์สมบัติน่ะ มันก็สามารถที่แบบว่า น่าจะเป็นคนละครึ่งมั้ง ถึงจะว่าจะเป็นก่อนแต่งงานก็ซ่าง อันนี้หนูคิดว่านะ หนูบ่แน่ใจ ถ้าหนูเว้าผิดก็อย่าด่าหนูเด้อ ประมาณนั้นค่ะ หาเงินนำกัน มาดาวน์บ้านแล้วก็มาย้ายก็ซอยกันผ่อน บ้านซื้อเอง เพิ่นถามนะ เพิ่นอยากรู้อะ เพิ่นจะกินหลายให้ละบัดนี้ สอบปั่นจักรยาน ชั่วโมงหนึ่ง ทุกคนค่ะ แมงวันหลายแฮง สาวอุดรสิกินบ่หมดเด้อ เพราะว่าสาวอุดร ถามว่าอิ่มบ่ ก็อิ่ม อิ่มระดับหนึ่ง หนูอะจะพยายามบ่กินเกินเลยอิ่มน่ะแหม เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียว แล้วตอนนี้มันก็ 6 โมงครึ่งแล้ว มันก็อีกทุ่มหนึ่ง เพราะว่าหนูจะไปนอนจักหน่อย ประมาณ 3 4 5 ทุ่ม มันก็ยังบ่ย่อยแหม ถ้ากินหลายมันแน่น เอาไปกินมื้อหน้า มื้ออื่น บักเขือพอ กินได้ไปตำบักหุ่งไอ้เจม ก็เผาปลา เผาปลาใส่เตาอบไว้ อบปลาไว้ บ่แม่นเผาหรอก แซ่บ แบบว่าแซ่บค่ะทุกคน มัน แซ่บ ไม่ได้สุดยอด ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ สาวอุดรจะพยายามมาบ่อยๆ <laughs> สิมาจนกว่าสิบ่มีคนเบิ่ง <laughs> บางทีอะ เฮาได้อ่านคอมเมนต์เนาะ เพิ่นถ่าเฮาอีหยังซี้ หนูก็บ่รู้ดอกว่าความจริงเพิ่นเว้าจั่งใด เพราะทุกคนก็เว้า สิเว้าจั่งใดก็เว้าได้เนาะ เฮาก็บ่รู้ดอก แต่ว่าเวลาคนอ่านอะ คนได้อ่านได้รับข้อความอะ ซึ่งสื่อถึงเฮาโดยตรง เฮาก็แบบ โอ๊ย ดีใจจังเลย อิหยังซี้นะแหม มีคนอยากเห็นเฮาอยู่ อิหยังประมาณเนี้ย ก็ประมาณอีกแบบหนึ่งก็คือแบบว่า คอมเมนต์ที่แบบเป็นทางลบอิหยังประมาณจั่งซี้ มันกะ หนูก็บ่ค่อยอยากจะตอบปานใด แต่กะเลี่ยงบ่ได้ค่ะ ก็บ่เป็นหยัง ปล่อยผ่านได้ก็ผ่าน ปล่อยบ่ผ่านได้ก็ตอบประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังใจสาวอุดรค่ะ ที่บ่ลืมกันรอยแมงวัน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ